สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่มีสองมาตรฐาน วราวุธ ลั่น คดีแม่ธนาธร ดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ได้ดูตัวบุคคล วราวุธ ลั่นไม่มีสองมาตรฐาน คดีแม่ธนาธรรุกป่าราชบุรี ไม่มีเอื้อประโยชน์ฝ่ายใด ชี้ดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ได้ดูตัวบุคคล นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี กรมป่าไม้เตรียมแจ้งความดำเนินคดี นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า รุกป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ พร้อมเสนอเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ นสสามก จำนวน สองพัน ไร่ ว่าในการทำงานของกระทรวงทรัพยากร เราไม่ได้ดูที่ว่าใครเป็นฝ่ายใด เราดูแค่ว่าทรัพย์สมบัติของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนหรือป่าอนุรักษ์นั้น ได้มีการบุกรุกหรือไม่ และถ้ามีการบุกรุกขึ้นมา กระทรวงในฐานะที่เป็นเจ้าทุกข์ ก็จะมีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายวราวุธกล่าวต่อว่า ทุกคดีที่มีการร้องเรียน กระทรวงทรัพยากรจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด เราไม่ได้ประวิงเวลาหรือเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดทั้งนั้น เราดำเนินคดีตามกฎหมาย และเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ไม่มีสองมาตรฐาน หรือเลือกที่รักมักที่ชังอย่างแน่นอน เราให้ความยุติธรรม และดำเนินคดีโดยไม่ได้ดูที่ตัวบุคคล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ